นี่ rank season ที่ 21 นะคะ เราจบอยู่ที่ 12,399 แต้มเนาะ ว้าว ซีซั่น 22 เริ่มละ เริ่มต้นที่ Gold 2 ป่ะ go go
I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment
อีกตัวหนึ่งอยู่หลังห้องน้ำนะ เอ้ย มีหลังบ้านไม้มี
We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car.
เหลือสองตัวพี่ตี เนี้ย
We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars.
เจ็บนะตัวนั้นอ่ะ เฮ้ย
แคนฝั่งไหน โอ้เห็นละ
ตัวนึงเล่นสไน
แคนเหลืองน็อกละเดี๋ยวพี่ไปชุบ
กู้มั้ง บนเคียนเหลืองมีนะพี่แจ๊ค
แคนเหลืองน็อกแล้วจ้ะ
แต่ตัวนั้นตัวหนึ่ง
เหมือนมีตัวข้างล่างวิ่งมาว่ะ
สองตีนะพี่ตีข้างล่างกำลังใส่
นู่นนะตรงโคโนนะ เย่ โป3แล้ว เดี๋ยวตัวล่างอะกระสุนหมดรีโหลดแป๊บ หมดไหม
Let's make the most of this night. Come on,
พี่จัดมา ผมเปิดสโมกก่อนนะ มาหาผมแล้วมาหาผมแล้วยิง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 
do the things we
สวยพี่
มันมีเพื่อนอยู่อะเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อะ ตัวนั้นน็อก
ยิงเลยที่เนี่ย
เอ้า
ตายเหลือขวาตัวเดียวเหลือขวาเหลือขวาสองตัว พี่จัดมุมสวยจัดยิงหลังต้นไม้ก่อนพี่จัดหลังต้นไม้ก่อน แล้วหาเคนเราตัวเคนมัน
ชื่อ โทษโทษโทษ โทษมือพี่แบบตื่นเต้นอยู่เมื่อกี้3ตัวนะจอนขึ้นไปอ่ะมี3ตัวนะซ้าย2ข้างบนอีก1นะเห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ยวิ่งขึ้นเขาเนี่ยพี่เขามี นี่ตามมาดิ
ตรงจอนหมดยังตรงจอนยังไม่หมดนะ อยู่บ้านไม้อ่ะ
มาพี่หน้าพี่
ตรงนั้นน็อกตรงนั้นน็อกเอ้ยเห็นคนเห็น2คนปะเห็น เรียบร้อย น็อก3แล้ว เอ้ยตรงพี่2ตัว
ช่องนี้เพลงเสร็จแล้วเพลงเสร็จเยอะ
พี่อะพี่แพทอะไรอะ
แค่ตามกัน
เฮ้ย 3เท่ากัน
โอเคพี่
หลังรถบรรทุกตน
อย่าดาวนะพี่ผมอ้อมหลังเลย
เสียโคโนละ อีกตัวหาไม่เจอนะอีกตัวอยู่ในโกดัง
โอเคพี่ กำลังจะถึงจัด
โกดังวิ่งไปหาแล้วนะ
ดาวพี่จัด
เหล็กตัวหนึ่งอยู่ตรงกล่อง3กล่องเนี่ย ตรงกลางใกล้ๆบันไดอะเคนอ้อมหลังได้
เจอแล้วพี่ ดาวไหมพี่
ไม่ได้
สวย
ตู้ตรงตู้จริงด้วย
โอเค ดาวไหมพี่
ดาวค่ะดาว ตายตายตาย
อ๋อ ดีอะไรมึงเนี่ย
ขอโทษ
โอ้
มันหัวมันโผล่พอดีเมื่อกี้
พี่จัดพี่จัด ตึง ตึงโดนพี่จัดโดน พี่โดน
เพิ่มอยู่ไหน
ดาวแล้วพี่ดาวแล้วเพื่อน
พี่เปิดให้นัดหนึ่งนะ พี่เปิดไม่ได้มันโดนหัว อ่ะนัดหนึ่งแล้ว120เคนพี่ยิงได้เร็วเร็ว
คือตุ่ม
ช้า ขอโทษ เป็นหญ้าเป็นหญ้า
สวยพี่สวยสวยสวย
ขอโทษ กะจะช่วยยิง
จัดมันอยู่ตามพี่มาพี่จัดเห็นไหม
ตายตายตาย
สวยพี่ มาแล้ว
หญ้าตรงรั้ว
ตัวเลยพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สองตัวพี่ตัวนี้
น็อกน็อกน็อก น็อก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  หน้าบ้านฟาร์มเพื่อน หมดเลยหมดเลย ใช่เพื่อนเหรอคนละตี้คนละตี้ ตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อกตรงสลิงมีอีกข้างบนน่ะเนินเทพ
ตรงรถมอไซค์พี่โกดัง
อ๋อเห็นละ
เรียบร้อย
ลอยเหลือสองตัว
โอ้โห ยิงเข้า 199
ลาด <laughs>
ผมเกือบตาย
พี่ได้
โอ้ หาเพื่อนนะ
เอาโอ้คนละตี้คนละตี้ ในบ้านมีอีกตัวหนึ่ง ติดโคโนเพื่อนโว้ย
เห็นจุดแดงไหมเห็นพี่
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นคนวิ่งละเห็นคนวิ่งละ อ้าว
ตุ๊ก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 จัดตัวลงผมชนในวายพี่โอ้ เป็ด ไอ้ ตาย
มีอีกตัวข้างหน้ามีอีกตัวข้างหน้า โอ้ย
ชนชนไอ้นี่เป็นลิง วิ่ง
เอาเลยตรงนั้นอะ
เสาไฟพี่
โอเค โอ้ยังไม่บวกอีก
พี่ได้
ตายตายตายเหลือข้างล่างอีกสองตัวตรงโกดัง เอ้ยกำลังจะดีด
เจ็บเจ็บพี่เต็มแล้ว โอ้
หมดโฮชินกชุบ เอาให้ตายเคนเอาให้ตาย มาวันเนี้ยกระสุนหมดแล้วมั้งเนี่ยท่านเคนมันลีลามากเลย ยังไงก็วงเราค่ะทุกคน เอาเด้เอาเด้ เจ็บนั้นนะเจ็บนั้นนะปาระเบิดก็ไม่โดนนะเมื่อกี้ อีกหนึ่งเกมเย้ เฮ้ยหลังเคนหลัง
พี่
ยิงไม่ได้มึงพี่อะ อ้าว อ้าวเอ้ยข้างล่างป้อมป้อมป้อม
ผม
โอ้โหอีกตัวหนึ่ง อ้ายไม่ตายวะไม่ตายวะโอ้โหลายนัดแล้ว อะไรวะ
ผมไปแล้วพี่
ไปพักพักพักขอบใจมาก แกนไหมนะ ยูฮูแกนอยู่อ่ะ เย้ ปรบมือ ในที่สุดแล้วก็ Grandmaster นะคะรอบนี้โอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้จัดเล่นพลาดเยอะมากลบรวมๆก็เกือบ300แต้มนะคะก็ยังแกนทันอยู่ได้ที่ 176 แน่แต่เดี๋ยวค่อยเก็บต่อละกันไม่เป็นไร ถึงจะที่เกือบโหลโหลเกือบไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายแล้วเราก็ สำเร็จแล้ว วันนี้เราใช้ไปทั้งหมดประมาณ 18 ชั่วโมงนะคะสำหรับรอบนี้ ตอนแรกเราดันแบบทีม4เนาะแต่รู้สึกว่ามันยากไปก็เลยเอ้ยเปลี่ยนมาดันดูโอก็ work ก็ขึ้นรัวๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดัน rank อยู่ก็สู้ๆนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Fanpage นะคะ ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ บ๊ายบาย